สวัสดีครับสำหรับบทเรียนนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับ Meta นะครับ META Tag นะครับที่ใช้ในเว็บเพจของเรา ความหมายของ META Tag หรือ metadata นั้นคืออะไรนะครับ จริงๆแล้ว META Tag หรือ metadata นั้นเป็นตัวที่ใช้บรรยายรายละเอียดเกี่ยวกับเว็บเพจ ถ้ามองในเรื่องของเว็บเพจก็จะอธิบายเกี่ยวกับเว็บเพจว่าเว็บเพจนี้เป็นของใคร มี keyword ในการค้นหาว่าอย่างไร ใช้ภาษาอะไร พวกนี้นะครับถือว่าเป็นรายละเอียดของเว็บเพจ ซึ่งในส่วนนี้จะไม่แสดงผลบนหน้าเว็บเพจของเรา แต่นะครับจะมีประโยชน์อย่างยิ่งในการที่ Search Engine ต่างๆ จะนำเอาข้อมูลเหล่านี้ไปใช้ในการค้นหาข้อมูลของเรานะครับทำให้บุคคลทั่วๆไปนะครับที่ใช้ Search Engine สามารถที่จะเข้ามาเว็บเราได้นะครับ เมื่อสืบค้นเรามาดูกันนะครับว่าเวลาเราประกาศ metadata เราจะประกาศไว้ที่ไหน สังเกตว่าในตอนแรกนะครับ ในตอนแรก ๆ เลย เราได้สร้างเว็บเพจขึ้นมา 1 เว็บ ก็จะมีในส่วนของ doctype มี HTML นะครับ tag HTML มี tag head นะครับ ภายใต้ tag head เนี่ย เราจะกำหนด metadata ไว้ภายใต้ tag head นี้ ตัวแรกที่เรากำหนดไว้ตั้งแต่ต้นเลยก็คือ meta character set character set อันนี้คือ attribute นะครับของ tag metadata นะครับ โดยมีข้อมูล value เป็น UTF-8 ก็บอกให้รู้ว่าข้อมูลอันนี้ก็คือใช้รหัส UTF-8 ในการแสดงผลนะครับ อันนี้ก็คือเป็นตัวกำหนดตัวหนึ่งที่บอกให้รู้ว่าเว็บเบราว์เซอร์ควรจะแสดงผลข้อมูลเป็นภาษาแบบไหนนะครับ จริงๆแล้วมันมี metadata อีกเยอะแยะนะครับ ที่จำเป็นสำหรับในการใส่มาดูกันตัวต่อมาที่จะนำเสนอก็คือ meta name name ก็คือ attribute นะเราก็สามารถกำหนด attribute ต่างๆนะครับ ซึ่ง attribute ของ value ของ name เนี่ยสามารถมีได้หลายตัวนะครับ ก็คือจริงๆแล้วมีหลายตัว ตัวแรกที่จะกล่าวถึงก็คือ keyword นะครับ ตัวนี้สำคัญมากสำคัญอย่างไรก็คือเป็นตัวที่ใช้ในการจัดกลุ่มของเว็บเพจก็คือ keyword อะเวลา Search Engine มาหา เขาจะได้รู้ว่าเว็บเพจของเราอยู่ในกลุ่มอะไร อย่างเช่น กลุ่มของกีฬา กลุ่มของเกม กลุ่มของการเขียนโปรแกรมนะครับ พวกนี้เหล่านี้เป็นต้น ก็คือเราก็กำหนดตัว meta ตรงในส่วนของ attribute name ว่า keyword จากนั้นก็ใส่ content นะครับ ก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือเป็น attribute ที่ชื่อว่า content ตัวนี้หลักจะใส่คำสำคัญที่เราต้องการจะจัดกลุ่มเข้าไป อย่างเช่น ผมพิมพ์คำว่า HTML5 อันนี้ก็คือเป็นคำสืบค้นถ้าเราพิมพ์ใน Google หรือ Search Engine อื่นๆเนี่ย เราใส่ HTML5 เว็บเพจของเราก็จะปรากฏครับถ้า Search Engine เอามาสืบค้นแล้วดึงข้อมูลเหล่านี้ไปเก็บไว้ในฐานข้อมูล เราก็จะปรากฏอยู่บนหน้าเว็บของ Google นะครับ เราสามารถใส่ ในส่วนของ content ของ keyword ได้หลาย ๆ ตัวนะครับ อย่างเช่น เราก็ใส่ด้วยคั่นด้วยคอมมาไปเรื่อย ๆ นะครับ ไปเรื่อย ๆ หรือจะใส่ชื่อเกษม อย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็คือเรามีหลาย ๆ ตัวเราก็ใส่ไป ตัวนี้จะไปปรากฏในส่วนของการใช้ Search Engine ในการค้นหา โอเค เดี๋ยวเราลองดูกัน อย่างเช่นผมใช้ HTML5 อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็คือ keyword นะครับ keyword ที่ใช้ในการค้นหาก็จะเจอนะครับ ก็คืออะไรก็ตามที่มี keyword ที่เป็น HTML5 ก็จะปรากฏในส่วนนี้นะครับ เราก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้ ก็คือในส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของ keyword เดี๋ยวผมลอง view source นะครับ view source แล้วก็ลองดูนะครับ ในส่วนของ metadata ที่เป็น keyword นะครับ สังเกตถ้าดูดีๆ ก็จะมี HTML5 อยู่ปรากฏอยู่ อันนี้แหละก็คือในส่วนของ keyword อันนี้จะเป็นตัวช่วยให้เว็บเราถูกจัดกลุ่มอยู่ในกลุ่มที่เราต้องการ ก็ใส่ได้ตามชอบใจนะตัวต่อมานะครับ ตัวต่อมาก็คือในส่วนของ Meta ที่ชื่อว่า description แล้วก็ใส่ content อันนี้ก็คือข้อความอธิบายนะครับว่าเว็บเพจของเราเป็นเว็บเกี่ยวกับอะไร เราก็ใส่เข้าไปได้เลย อย่างเช่นนะครับ เดี๋ยวผมใส่คำว่าเรียนภาษา HTML5 อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ใส่ข้อความตามที่ต้องการนะครับ แต่ไม่ควรจะเกิน 160 ตัวอักษรนะครับ ก็เป็นคำอธิบายคร่าวๆที่บอกให้รู้ว่าหลังจากที่ Search Engine ค้นหาแล้วเนี่ย มีอะไรที่คนที่ Search เจอนะครับ เขาก็จะอ่านข้อความสั้นๆนะครับ เพื่อให้รู้ว่าไอ้เว็บนี้น่าสนใจที่จะคลิกเข้าไปดูหรือเปล่า เช่นผมใส่ไว้แค่นี้นะครับ จริงๆควรใส่ยาวกว่านี้นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับว่า Search Engine เราจะมาดูว่ามันแสดงยังไงนะครับ อย่างเช่นตัวนี้แล้วผมก็คลิกเข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมค้นหาคำว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ โอเคลองหาที่สนุก.com แล้วกันนะโอเค งวดนี้ 16 กรกฎาคมออกเลข 11 นะครับ ออก 11 โอเค เรา view source นะครับ สิ่งที่เราเห็นนะครับ ในส่วนของ description ก็คือคำว่าตรวจสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับโอเค เราลองย้อนกลับไปดูที่ Google นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับจะตรงกันนะครับ ตรงกับตัวในส่วนของซอสเดี๋ยวผมขออนุญาตหาก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็คือในส่วนของ description ตัวนี้นะครับ ก็คือจะสังเกตว่า description ก็มีประโยชน์ในการทำให้ ผู้ที่สืบค้นนะครับ เมื่อค้นเอกสารเจอแล้วก็จะอ่านในส่วนนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค อันนี้ก็คือเป็นส่วนของคร่าวๆของ metadata 2 ตัวที่เรารู้จักกัน ต่อมาตัวต่อมาที่จะใช้กันก็คือตัวที่ชื่อว่า author ตัวนี้ใช้สำหรับบอกรายละเอียดของผู้เขียนแหละครับ ก็คือเจ้าของว่าเป็นใคร เช่นก็คือเกษม นะครับก็ใส่ไป ตัวต่อมาอย่าลืมปิดแท็กนะครับ เวลาเราปิดแท็กควรจะใช้ slash นะครับ จริงๆสำหรับ metadata จะใส่ slash หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ แต่ควรจะใส่ไว้ให้ชินนะครับ จริงๆแล้วบางแท็กอาจจะมีแค่ตัวเดียวนะครับ ก็คือไม่มีตัวปิด ก็ใส่ไว้ได้เลยนะครับ ตัวต่อมานะครับ ก็จะเป็น copyright นะครับ ก็คือแสดงถึงลิขสิทธิ์ อันนี้ก็คือคร่าวๆนะครับ ในส่วนที่จริงๆแล้วมันจะมีอีกหลายตัวนะครับ อีกหลายตัวที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ มาดูตัวที่เกี่ยวข้องกับ Search Engine กันนะครับ ว่าเวลา Search Engine เขา จะสืบค้นเนี่ย มีตัวไหนที่เราควรจะใส่ใน metadata ได้บ้าง ตัวที่ Search Engine จะนำไปใช้อีกตัวหนึ่ง ก็คือในส่วนของ Robot ว่าเวลามา search แล้วเนี่ย จะให้ตัวเครื่องมือที่ใช้ในการ search เนี่ย ตัวเครื่องมือที่เก็บข้อมูลเนี่ย เก็บข้อมูลอย่างไรนะครับ อย่างเช่น โอเค เดี๋ยวผมจะใส่ตัวอย่างนะครับ ตัว robot อันนี้ก็คือบอกให้รู้ว่า Search Engine ควรจะเก็บข้อมูลในเว็บเพจของเราอย่างไร ในส่วนนี้ก็จะมีตัวสำคัญอยู่หลายตัวนะครับ ตัวแรกที่พูดถึงก็คือ all นะครับ ตัว all อันนี้ก็คือ ใช้ในการ บอกให้ Search Engine รู้ว่าให้เก็บข้อมูลเว็บเราด้วยรวมถึงลิงก์ที่เกี่ยวข้องนะครับ ที่เป็นลิงก์ไปยังเว็บเพจอื่นๆนะครับ ก็ให้เก็บข้อมูลเหล่านั้นไปด้วยทั้งหมด ตัวหนึ่งก็คือ no index นะครับ ก็คือไม่ให้จัดทำ ดัชนี ก็คือไม่ให้เก็บข้อมูลเพื่อไปทำดัชนีสำหรับสืบค้น อีกตัวหนึ่งก็คือ no follow ให้เก็บข้อมูลเฉพาะหน้าเว็บเพจนี้ แต่ไม่ต้องไปเก็บข้อมูลในรายละเอียดของเว็บที่ถูกลิงก์นะครับ ไปยังเว็บอื่นนะครับ ก็คือในส่วนของ Hyperlink ที่เราสร้างขึ้นเพื่อลิงก์ไปยังเว็บอื่น ไม่ต้องไปเก็บข้อมูล นะครับ ส่วนของ none ก็คือไม่ให้ robot เนี่ยเก็บ เว็บเพจที่ปรากฏเนี่ยไปทำดัชนีนะครับ แล้วก็ห้ามตัวเชื่อมโยงด้วย ต่างจากตัว no index นี้นิดนึงนะครับ no index ก็คือหน้านี้ไม่ทำดัชนี แต่จะทำในส่วนของลิงก์ย่อยๆนะครับ มันจะต่างกันนิดเดียวนะครับ แต่ตัวนี้คือไม่ทำเลยนะครับ ไม่ทำเลย ก็อยู่ที่เราจะเลือกใช้นะครับ ถ้าเราต้องการให้ robot เก็บข้อมูลทั้งหมดเราก็ใส่ all นะครับ ใส่ all เข้าไป แต่ถ้าต้องการหลายๆตัวอย่างเช่น no index นะครับ no อย่างเงี้ยก็ได้นะครับ ก็ใส่คอมมาขั้นนะครับ หรือถ้าไม่ต้องการเลยก็ใส่ นะครับ ตัวนี้เข้าไปนะครับ ก็แล้วแต่ว่าจะเลือกใช้งานอย่างไรนะเดี๋ยวผมใส่เป็น all ไปก่อนนะครับ ตัวต่อมาที่จะกล่าวถึงนะครับ จริงๆจริงๆมี metadata ที่เกี่ยวข้องอีกเยอะนะครับ แต่บางตัวก็ไม่ได้ใช้หรือบางตัวก็ถูกยกเลิกไป เราก็จะเอาเฉพาะตัวที่สำคัญสำคัญแค่นั้นเองนะครับ ตัวต่อมาอีกตัวหนึ่งก็จริงๆก็อาจจะมีประโยชน์บ้างนะครับสำหรับบางเว็บเพจที่เราต้องการจะให้มีการ refresh หน้าจออยู่เรื่อยๆนะครับแต่จริงๆแล้ววิธีการ refresh หน้าจอเนี่ยมันจะมีอยู่หลายหลายรูปแบบนะครับ แต่เราสามารถ refresh ทั้งหน้าจอด้วยโดยใช้ metadata นี้ก็ได้นะครับ ก็คือเราจะใช้ตัว meta นะครับ ที่ชื่อว่า http equiv equip นะครับ เท่ากับ refresh นะครับ ตัวนี้ก็บอกให้รู้ว่าให้มีการ refresh หน้าจอนี้ทุกๆกี่วินาทีก็ใส่ในส่วนของ content เท่ากับนะครับ อย่างเช่นทุกๆ 2 วินาทีก็ใส่หมายเลข2นะเสร็จแล้ว refresh อะไรให้ใส่ semicolon นะ refresh URL ชื่ออะไรนะครับ โดยปกติแล้วถ้า refresh ตัวมันเองก็คือใส่ URL ชื่อของหน้าเว็บนี้ก็คือ index.html อันนี้ก็คือเวลาเราแสดงผลก็จะมีการเรียกข้อมูลใหม่ทุกๆ 2 วินาที แต่เนื่องจากว่าถ้าดูในส่วนนี้เดี๋ยวผมเซฟก่อนนะครับ แล้วลอง run ก็จะไม่ปรากฏอะไร เพราะว่าเราไม่มีอะไรที่มันเป็น dynamic นะครับ นับ 1 นับ 2 สังเกตว่าจะกระพริบนิดนึงนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็คือมันพยายามจะ refresh นะครับ แต่เนื่องจากเราไม่มีอะไรแสดงนะครับ โอเค เพื่อให้เห็นภาพ เดี๋ยวผมจะทำการเพิ่มโค้ดนะครับ เพิ่มโค้ดในส่วนของ footer แล้วกันนะครับ ในส่วนของ copyright นะครับ โดยการใส่เวลาเข้าไป เดี๋ยวผมเพิ่มอีกบรรทัดหนึ่ง โดยการเขียน JavaScript จริงๆแล้ว JavaScript เนี่ยเขียนได้ทุกที่ ก็คือในส่วนของ body ก็เขียนได้นะครับ ในส่วนของ head ก็เขียนได้ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับที่ว่าเราใช้ตามวัตถุประสงค์อะไร ตอนนี้ผมเขียนตรงๆเข้าไป ก็จะเขียนไว้ในส่วนของ footer เลย แต่การเขียนแบบนี้ไม่ค่อยดีนัก เพราะว่ามันจะทำให้หน้าจอเราเลอะเทอะนะครับ ก็คือมันผสมปนเปไปหลาย ๆ หลาย ๆ ภาษามาก ส่วนใหญ่ก็จะเขียนเป็นฟังก์ชันฝากไว้ในส่วนของ head นะครับ เพื่อให้ไล่ง่ายนะครับ สะดวกแก่การไล่ แต่โอเค ตอนนี้เราลองทดสอบกัน เดี๋ยวผมจะเขียนคำสั่ง JavaScript ก็จะใช้แท็กที่ชื่อว่า script แล้วก็ตามด้วย type tag JAVASCRIPT อันนี้ก็คือบอกให้รู้ว่านับแต่นี้ไปภายใต้สคริปต์นี้ก็จะเป็นคำสั่งภาษา Java จากนั้นก็ปิดด้วยสคริปต์โอเค ก็แล้วเราก็ทำการเขียน JavaScript เดี๋ยวผมจะเขียนสั้นๆแล้วกัน โดยให้แสดงวันที่ยาวๆเลยนะครับ ของระบบออกมา ก็ตั้งตัวแปร Document write dt อันนี้คืออะไรนะครับคำสั่ง JavaScript มีข้อแม้ว่าถ้าผมพิมพ์ตัวเล็กก็ต้องพิมพ์ตัวเล็กตามผมนะครับคำสั่งจะขึ้นต้นด้วยตัวเล็กเสมอ ฟังก์ชันอันนี้เป็นตัวใหญ่ ก็ต้องพิมพ์ตามตัวใหญ่คำสั่งอะไรพิมพ์ตัวเล็กตัวใหญ่ ตัวแปรถ้าเราตั้งเป็นตัวเล็กก็ต้องใช้ตัวเล็กให้หมดนะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาเขียนคำสั่งใน JavaScript ก็ต้องดูนิดหนึ่งนะครับ ถ้าเราไม่แน่ใจตัวไหนก็เปิด help ดู โอเค เดี๋ยวผมทำการเซฟ จากนั้นก็ทำการ run นะครับ โดยผ่าน IE ก็จะเจอ allow block content ให้คลิกโอเคไป เราก็จะเห็นวันที่อยู่ข้างล่างนี้ แต่วันที่จะไม่สวิตตามนะครับ เนื่องจากว่า IE นั้นบล็อกไว้ วิธีการจริงๆแล้วถ้าเราไปใส่ในเว็บเซิร์ฟเวอร์ก็จะแสดงนะครับ ดังนั้นเนี่ย เวลาเราทดสอบเนี่ย เราจะรันภายใต้ drive local นะครับ อาจจะเป็น drive C หรือ drive D ดังนั้นเราต้องหลอกมันนิดนึง โดยใช้คำสั่ง file:// 2 ตัว แล้วก็ enter จะเห็นว่าเวลาก็จะแสดงเป็นปกติ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเรามีการแสดงใช้คำสั่ง JavaScript แล้วไม่แสดงผลก็ทำตามที่บอกนะครับ ก็คือพิมพ์ file:// ตามหน้าไปแล้วก็ enter แค่นี้เอง อันนี้ก็คือเป็นการแนะนำเล็กๆ น้อยๆเกี่ยวกับ <coughs> metadata นะครับ แล้วก็พ่วงด้วย JavaScript เล็กๆนะครับทำให้เราเห็นเว็บของเรามีลักษณะของ Dynamic นะครับ มีเวลาที่หมุนเดินนะครับ หมุนเดินมาโอเค ก็ลองดูนะครับ ใครอาจจะเขียนอย่างอื่นเพิ่มเติมเดี๋ยวเราค่อยว่ากันตอนหลังนะครับ ซึ่งจะค่อยเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับ จากง่ายไปยากนะครับสำหรับบทเรียนนี้นะครับ เรื่อง metadata เอาง่ายๆ ไม่ต้องมีอะไรซับซ้อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันในบทต่อๆไปนะครับ ในบทเรียนต่อๆไปสำหรับบทเรียนนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ